ดีจ้าพี่น้องมาจ้าเช้านี้มาลุกนึ่งข้าวจ้าพี่น้องแช่ข้าวไว้ตั้งเมื่อคืน สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีตอนเช้า มานึ่งข้าวจ้าพี่น้องนึ่งข้าวด้วยไมโครเวฟนะจ้าป้าจะลองนึ่งข้าวในไมโครเวฟเป็นครั้งแรก อันนี้ถาดจ้ะทุกคน ถาดใส่น้ำไปเนาะ ถาดเวฟจ้ะถาดเวฟใส่น้ำไปหน่อย แต่ไม่เยอะนะจ๊ะนี่ ใส่น้ำไปนิดเดียวแล้วก็ใส่ที่ตะแกรงจะใส่ตะแกรงเข้าไป แล้วก็จะตักข้าวที่เราแช่ไว้ข้ามคืนนะคะทุกคนลงใส่ นี่ <laughs> ตักข้าวใส่ ตักไม่ถนัดแล้วก็ใช้มือนี่แหละ ใส่ลงไป นึ่งข้าวด้วยไมโครเวฟกันจ้า ครั้งแรกนะจ๊ะไม่เคยทำ เคยแต่เวฟเอาไปเลยอันนี้เป็นแบบ ไม่รู้จะสุกหรือเปล่าลองดูนะจ๊ะทุกคน นึ่งข้าวด้วยไมโครเวฟจะนึ่งประมาณ5 นาทีเนาะ 4-5 นาทีจ้ะทุกคน แช่ข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะจ๊ะ จะนึ่งหมดไหมนึ่งแค่นี้พอเนาะอันนี้เอาไว้นึ่งหวด <laughs> เผื่อว่า กินไม่ได้จะได้ไม่เสียหลาย เอาไปทำข้าวต้มจ้ะแล้วก็จะปิดฝาจ้ะทุกคน ปิดฝา เปิดช่องไว้นิดนึง เปิดช่องลมช่องลมเขาอยู่ไหนอะ เห็นนะหาช่องก่อน <laughs> ให้เขาตรงกับช่องก่อนจ้ะ <laughs> ตรงช่องแล้วนะคะ ตรงนี้ตรงช่องแล้วค่ะเปิดช่องอากาศไว้หน่อยหนึ่ง แล้วก็จะเข้าไมโครเวฟจ้ะทุกคน จ้าเดี๋ยวใส่ไมโครเวฟเนาะ ประมาณ5 นาที <laughs> ว่าออกมาจะเป็นยังไงจ้ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ5 นาทีถ้าไม่สุกก็จะ6 นาที จะลองจ้ะทุกคนเพราะว่าไม่เคยทำเนาะ จับสิ จับเวลา2 3 4 5มี6แล้วจ้ะทุกคน <laughs> เกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พอถึง5 นาทีเราก็ออกมาดูจ้า รอนะจ๊ะทุกคนก็กำลังทำงาน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะวิธีหุงข้าวด้วยนึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟจ้า จ้ะทุกคน5 นาทีกำลังจะผ่านไปแล้วจ้า เดี๋ยว5 นาทีผ่านไปเราจะลองเอาออกมาดูนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงครั้งแรกที่นึ่งข้าวไมโครเวฟจ้า รอ3ได้กลิ่นหอมนะคะทุกคนได้กลิ่นหอมข้าว2ใช้เวลา5 นาทีนะจ๊ะ จ้ะหลังจาก5 นาทีผ่านไปก็จะเอาออกมาดูจ้า ปิดไฟก่อนนะ นี่เป็นยังไงมันดูสักก่อน ดูเสื้อก่อนจ้ะทุกคนนึ่งข้าวด้วยไมโครเวฟโอ้ยร้อนร้อน ได้กลิ่นหอมอยู่นะ ขอดูก่อนนะคะโอ้โห โอเคอยู่นะคะกลับด้านเนาะ นึ่งต่ออีกหน่อย ดูจะแข็งๆไปหน่อย กลับด้านหน่อยกลับด้านหน่อยเป็นแพรเลยจ้ะ อย่าทุกคนใช้ได้ใช้ได้ ข้างล่างเขาจะมีน้ำเหมือนหม้อนึ่งเลยนะทุกคน กลับด้านนิดนึง แล้วก็จะอบต่ออีกหน่อยนึง อีก1 นาทีจ้ะทุกคน เป็น6 นาที ข้าวนี่มาจากบ้านนอกนะจ๊ะทุกคนแช่น้ำข้ามคืนจ้ะ แล้วก็จะเอามานึ่งไมโครเวฟ โอเคอยู่นะคะทุกคน <laughs> เป็นข้าวเหนียวดีๆแล้วจ้ะ แต่ว่าจะอบอีก ทำไมนาทีเพิ่มขึ้น ลบไปก่อนแล้วก็1 นาที เดี๋ยวรอนะจ๊ะทุกคน1 นาทีแล้วจะออกมาเป็นยังไง1 นาทีหมดแล้วนะจ๊ะทุกคนก็จะเอาออกมาดูเนาะว่าเป็นยังไง ดูนะคะว่าเป็นยังไงอธิบายไปด้วยทุกคนจ้า นี่ได้กินข้าวเหนียวร้อนๆง่ายๆจ้ะทุกคน น่าจะโอเคนะ โอ้ย ดูซิเป็นยังไงโอ้โห ข้าวเหนียวบ้านนอกพี่น้องมันก็จะมีกากมีหยังเก็บออกมาหมด ใช้ได้อยู่จ้ะทุกคน ข้าวเหนียวสวยๆเลยนุ่มๆเลย โอ้ยห่อน จ้ะทุกคนเราต้องอบไว้หน่อยนะเขาจะได้ไม่นั่นปิดฝาไว้ไม่ต้องเวฟจ้ะทุกคน อบเขาไว้สักพักหนึ่ง ไม่ต้องเวฟแล้วนะจ้า จ้าทุกคน ข้าวก็ได้นิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ้า <laughs> กินได้แล้วจ้ะทุกคน อ่อนนุ่มๆห่อน เมื่อกี้เอาเข้าไปอบ <laughs> เอาน้ำพรมจ้ะทุกคนไม่งั้น ไม่ได้ทำให้ดูนะ <laughs> ไม่งั้นจะแข็งจ้ะทุกคน เอาน้ำพรมแล้วอบอีกรอบจ้า5 นาที6 นาที7 นาทีเลยจ้ะทุกคน กินกับไก่จ้านี่ไก่ อร่อยอร่อยนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ